ถ่ายรูปไปแน่
สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่จ้าพี่น้อง พามาเก็บดอกผักกุมผักกิมผักกุมอยู่หน้าบ้าน Ning นี่แหละจ้านี่เนาะ นี่จ้า
มาเมืองคนเก็บนะแม่พี่
มาเมืองคนเก็บพร้อม เดี๋ยวอันนั้นให้เบิ่งคนเก็บพร้อมพุ่นจ้าคนเก็บ
ไม่เก็บผักกุม อ่ะมันเป็นมันคือผักกุมนะมันขึ้นได้ปะวะ
เมืองเมือง
เฮ้ย Ning เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นรถ หาไข่พญานตีสม
เดี๋ยวเด้อ
เออ
อ๋อมาบ้านมูแล้วก็มาเก็บผักกุมได้ปะที่นี่
ข่อยบ่ทายเอาเจ้าดอกข่อยสิทายเอามือเจ้า
เออ
เจ้าสิออกกล้องนำข่อยบ่
ไอ้บ่หันหน้าหรอกทายโลด
เออ
ยอดมันเนี่ย Ning
ยอดมันกินได้บ่
เอ้ยนี่แล้วเนี่ยดอกมันเนี่ย
ติเอาเก็บเอาเก็บเอา
เออ
พี่น้อง <laughs> มาบังคลิปพี่น้องพาเก็บผักกุมจ้า นี่ผักกุมหน้าบ้าน Ning นี่ หมูมาหา เก็บผักกุมมาสั่น เก็บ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 เอาหลายๆ
มันต้องออกดอกอีกแน่ Ning ถ้าเกิดสมมติ
มันสิออกอีกอยู่บ่
เออ
ตี
ถ้ากินดอกมันน่ะมันแห้งที่แซ่บเขาว่ามันแซ่บแซ่บดอกมันน่ะ
บ่ เอาเก็บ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 เอาหลายๆ เบิงเบิงพี่น้อง เก็บผักกุมจ้า
ไปแล้ว ขาขา
คุณจ้ะ ผักกุมหย่อนงามๆพี่น้อง
มันกำลังตรง
กำลังปงกำลังออกนี่ พอดีเลย โอ้ย ช่วงใบไม้กำลังปงกะ แพ้เกสรดอกไม้เด้อพี่น้อง เป็นแพ้เกสรดอกไม้โอ้
มัน มันยังบ่ทันได้มีดอกเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันมีดอกมันที่แซ่บกว่านี้
มันบ่แม่นมันออกแล้วตี
เนี่ยเอานั่นไงดอกดอก
แต่ว่าปีนี้มันอาจจะออกดอกหน่อยหรือเปล่าต้นเนี่ย
พอมันกำลังสิออกเนี่ยมันเห็นว่าน่ะดอกมัน
ตี
เออมันยังบ่ทันได้นี่มันกำลังโป่งไง
เอา
เดี๋ยวดอกมันที่เต็มเลยบ่ที่นี่เออดอกที่แบบที่ไอ้เอาไว้ให้น่ะไอ้ที่ไอ้เก็บไปให้ครั้งแล้วนั่นน่ะ
ตี
อันนี้มันยอดมันเก็บลวกกินกับน้ำพริกเอาไปเจียวทุ่ม
ตี เก็บเอาเก็บเอาหลายโพดเบิ่ง
เอาก็ดีแต่ยุคหน้าบ้านเนี่ย
ก็ยังว่า พี่เพิ่นมาหาพี่น้องเพิ่นเอากระดูกหมูมาให้ Ning นี่ คนไทยเนาะจ้ะเนาะมีหยังกะ อันนั้นกัน นี่ โอ้ยนี่นี่ดอกมัน
เออนั่นน่ะเขาเขากินดอกได้
นี่
Ning เขาว่าได้กินใบมัน
นี่พี่น้อง นี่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  ผักกุมหน้าบ้านนี่
เออ
ผักหน้าบ้านนี่ ไม่ต้องไปหากินไกลเลยจ้า นี่ มันบ่ได้สกปรกเด้อพี่น้อง
อยู่หน้าบ้านนางนี่
นี่จ้ะ อยู่หน้าบ้าน
<laughs> เงือดเด้ บ่สนเด้อเด้องั้น
เงือดหลายเก็บเสย
เก็บเซยไปเลย
นี่ เก็บเสยกินเสยละจ้า ผักหน้าบ้านเฮาเนาะ คิดฮอดกับกฐินริมรั้วเนาะ
เออ
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ได้
อันนี้จังบักกุ้มเนี่ยเนาะยอดแล้วเนาะบักกุ้ม
เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่
เอาลวกกินกับน้ำพริก
ติ
อืม
เต็มโพด
มันที่ขึ้นอีกจะได้หนิงมันหักก็ที่โป่งแต่ว่าดอกมันที่ออกเยอะพุ่นน่ะเห็นบ่น่ะซูมไปดอกมันพุ่น
บ่ ใส่
หนิงซูมไปดอกมันน่ะน่ะเขากินดอกแบบนั้นน่ะนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
นั่นน่ะดอกมันน่ะน่ะอันนั้นน่ะมันแซ่บกินดอกมันน่ะน่ะมันแซ่บ
งามเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไปแกงส้ม
พุ่นจ้ะพี่น้องพุ่น พุ่นดอกมันพุ่น
เห็นบ่น่ะซูมซูมไปมันดอกมันน่ะนะ
พุ่น ดอกมันอยู่ปลายพุ่น
ที่ไอ้เก็บไปให้นะแม่
นู่นจะดอกมัน
รอให้มันหลายๆก่อนไอ้มาเก็บไหม
เอามันสิหลายกว่านี้อีกอยู่ติ
โอ้ยมันหลายกว่านี้เลย
ติ
มันคักกว่านี้
เก็บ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 
ป้าดผมมันอยู่ตรงเทิงว่ะนี่ได้นิ่งนิ่งมาด้วย
ใส่
เนี่ยดอกมันน่ะเนี่ย
มันเอาบ่ได้ติล่ะ
มันบ่แมนอยู่แต่ว่ามันที่ออกหลายอยู่เห็นไหมน่ะนั่นน่ะ
ติเออ
ซูมเข้าไปน่ะซูมดอกมันน่ะหัว
มันอ๋อมันกำลังออก
เออซูมซูมดอกมัน
เอาซูมให้แหน่ พุ่นนะจ้ะพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เขากินแบบตรงนี้เนี่ยยอดแบบนี้
คากลาย เขากินดอกมันแบบนี้เพิ่นว่านี่จ้ะ
นะ
เอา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 
เอาได้ไหม นี่บางนี่ก็ได้นี่นี่แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่นนะ โอ้ยมันซูมคักซูมแน่พุ่นจ้ะพี่น้องนี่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  เขากินแบบนี้เด้อจ้านี่ เดี๋ยวมาหาเก็บผักกุมกันเสยนี่จ้ะพี่น้องต้นผักกุม
กินไปต้น
ผักกุมหน้าบ้าน Ning เองจ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่จ้ะมันกะสูงอยู่ แต่เอาไม้ต่อยเอาก็ได้จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่จ้ะทั้งนี้ดอกหลายหลายเด้เดี๋ยว Ning ซูมให้เบิ่ง นี่จ้ะ ดอกหลายหลายนี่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  ดอกมันอยู่ทางนี้จ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะดอกมัน นี่เนาะ พุ่น ดอกมันหลายอยู่เด้นี่ นี่เนาะ นี่ดอกมัน นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นต้นอันนั้นเด้อจ้ะพี่น้องต้น ต้นเมเปิลเนาะนี่จ้ะ ต้นเมเปิลมันกำลังออกนี่ หน้าบ้าน Ning นี่ล่ะจ้ะนี่ทางบันไดบ้าน Ning นี่จ้ะ พี่เพิ่นเอากระดูกหมูมาส่ง Ning เพิ่นก็เก็บไปกินจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาใหม่อยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวให้เพิ่นว่างก่อนเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างเฮ็ดงานจ้ะ นี่ พากันเก็บผักกุมแต่อยากหัว นี่ บรรยากาศผักกุมบ้านเราเก็บกินได้เลยนะคะเพราะว่ามันก็บ่ได้สกปรกเด้อจ้ะเด้อนี่ สะอาดสะอ้านจ้ะ นี่แถบนี้เราก็เก็บไปแล้ว พูนทั้งพุ่นดอกหลายๆเดี๋ยวมือใหม่สิบอกเรามาเก็บเอาอีกพี่น้อง นี่เนาะ ต้นเมเปิล นี่จ้ะ มันอยู่นี่โดนแล้วละแต่ Ning หังบ่ได้เก็บมัน Ning บ่ได้อันกินบ่ได้เก็บมันเนาะ นี่จ้ะดอก ลักษณะดอก นี่เนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นแตกออกดี เพราะว่า ปีที่แล้วสามี Ning ตัดกิ่งออกจนว่า เพิ่นก็เลยแตกกิ่งออกใหม่จ้ะพี่น้องนี่กำลังแตกกิ่งกำลังงาม นี่เนาะจ้ะเนาะ คักคักนี่จ้ะพี่น้อง Ning ก็สิพามาเบิ่งดอกอันนี้จ้ะ นี่ ดอกพรุนนะคะ นี่กำลังออกจ้ะพี่น้อง ขอบอกว่าปีนี้ดก ดกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว Ning จะถ่ายให้ดูอีก เดี๋ยว Ning จะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงช่วงที่เพิ่นบานจ้ะพี่น้องนี่ ขอบอกว่าปีนี้ดกกว่าปีที่แล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกพรุนนี่ ลูกพรุนตรงนี้เท่าที่ Ning สังเกตเบิ่งผลไม้เด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้เขาสิออกดกปีเว้นปีจ้ะ นี่เนาะ ปีที่แล้วเพิ่นบ่ออกดกปานใด ปีนี้เพิ่นก็เลยออกดกแน่จ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่ นี่ ออกดกดก ดอกหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยว Ning พาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ เนี่ย ช่วงที่เพิ่นบานมันจังจะเห็นชัดจ้ะพี่น้องนี่ นี่ต้นลูกพรุน Ning จ้ะพี่น้อง ลูกพรุน Ning ต้นนี้ Ning ก็ปลูก Ning ปลูกเองเด้อจ้ะเด้อ Ning มาอยู่ Ning ปลูกเอง ปลูกลูกพรุนจนได้กิน นี่จ้ะ ออกดอกหลายหลาย เดี๋ยว Ning พาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มันกำลังอันนั้นจ้ะพี่น้อง หิมะละลายไป หิมะละลายไปแล้วบัดนี้ อันนี้เนาะ ใบไม้ดอกไม้กำลังผลิจ้ะ นี่เนาะ Ning กะยังบ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่พี่น้อง หญ้าแรกของปีเนาะจ้ะเนาะ สามีว่าเดี๋ยวรอให้เพิ่นมาตัด เพราะว่า เพราะว่าหญ้าแรกของปี เพิ่นย้านมันตาย เพิ่น เพิ่นสิตัดเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะเบิ่ง ดอกหลายหลาย เดี๋ยว Ning สิพาเบิ่งยามบานอีกเด้อบัดนี้เด้อ คักคักคักนี่จ้ะ ดอกหลายแล้วก็พู้นต้นผักกุม ต้น <laughs> ต้นผักกุม ที่อันที่พี่เพิ่นมาปีนเก็บนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะต้นผักกุมเนาะจ้ะเนาะ ต้นเมเปิลจ้ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน Ning เอง นี่จ้ะ นี่เนาะ ก็อยู่หน้าบ้าน Ning เองจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะอยู่ข้างๆกันนะคะ กับนี่ กับดอกต้นพุ้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว Ning ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว Ning ให้ Ning อันนั้น ให้มันบานอีกจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง Ning จะพาถ่าย Ning จะพาเบิ่งมึง งามงามนี่จ้ะ ปีนี้น่ะ พุ้นน่ะมันหลายพี่น้อง ออกหลาย Ning น่ะกินบ่เบิด กินคนเดียว Ning กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง ผลไม้มันหลายเนาะ เดี๋ยวปีนี้สิบอกให้พี่คนไทยเพิ่นมาเก็บเอาอยู่ แบ่งกันกินไปจ้ะ นี่ นี่เนาะ Ning เฮ็ดแยมแล้วก็แล้ว เอาไปฝากย่าแล้วก็แล้ว มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดอกมัน งามงาม นี่จ้ะ นี่ ดอกหลายโพด โอ้ย หลายคักหลายแน่ เบิ่งแหน่ สะออนคักสะออนแน่หลาย ป๊าด อันนี้กิ่งนี่แหม อยู่ใต้ดินแท้ อยู่ติดดินแท้ นี่เนาะ พรุนนี่แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง พรุนอันนี้แซ่บ เปรี้ยวอมหวาน แซ่บแซ่บขนาดขอบอก นี่จ้ะ Ning เอาเม็ดไป ไปให้อ้ายอยู่บ้านปลูกนี่รู้สึกว่าสิบ่ขึ้นนะ เพราะว่าเขาเป็นอันนั้นเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ก็จะบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง ถ้าเอาไปปลูกที่ดอยก็ไม่แน่นะ อาจจะขึ้นเนาะ ดอยหนาวๆเย็นๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้าเดี๋ยว Ning พาเบิ่งอีกรอบเนาะ นี่ ตอนนี้อันพี่เพิ่นก็เก็บ เก็บอันผักกุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าวเพิ่นต้องเอาเอาหมูไปส่งหมู่อีกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเอามาสดๆจ้ะพี่น้อง เพิ่นย้านมันบ่สดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็อยู่ได้บ่โดนจ้ะ นี่พากันเก็บผักกุ่มกัน แต่อยากหัวคือหยังนี่มาพ้อกันนี่ มาพ้อกันแล้วก็เป็นตาอยากหัวตั่ว นี่จ้ะ นี่เนาะ คนไทยเฮาอันใดกินได้ก็กินไปจ้ะพี่น้อง มันก็คือผักบ้านเฮานั่นล่ะ ผักอันนั้นบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็เก็บกินตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามผักสะเดาผักหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่แตกต่างกันดอกจ้ะ มันก็สิมีของที่กินได้ ผักที่กินได้ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยกินกันจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ คนฟินเพิ่นมักซื้อในตลาดกินจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถามว่ามันกินได้บ่ มันกินได้ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ค่อยนิยมกินกันจ้ะพี่น้อง เฮาก็เก็บกินได้จ้ะพี่น้องเนาะ ผักหลายหลายอย่างน่ะมันกินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะดอกมัน นี่ ดอกผักกุ่ม นี่ ดอกมัน จ้ะ Ning ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้ะ Thank you for watching. See you next video. นี่ดอกมัน นี่จ้ะพี่น้องกระดูกหมูพี่เพิ่นเอามาส่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ Ning สั่งเพิ่นห้ากิโลนะคะ เพิ่นเอามาจากโรงอันนั้นจ้ะ เอามาจากแบบว่าโรงฆ่าสัตว์จังซี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็มาส่ง Ning Ning สั่งเพิ่นห้ากิโลจ้ะพี่น้อง เอาไว้ย่างกิน เอาไว้ต้มกินกระดูกอ่อนๆจ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่จ้ะ เอาของมาส่งกันได้เก็บผักกุ่มพร้อมพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ มีเนื้อพร้อมเด้บ่แม่นมีแต่กระดูกเด้มีเนื้อพร้อมเพิ่นก็เอามาให้อย่างดีเลยจ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่จ้ะคนไทยอยู่นี่ก็บ่อึดกินดอกจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ก็ สามสิบยูโรนะคะเนาะก็บ่แพงจ้ะเพิ่นขายถูกๆเพิ่นบ่ได้ขายแพงเพิ่นเอามาส่งกิน เหมือนกับว่าส่งพี่สู่น้องกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็ ก็เฮาก็บ่ได้ขายแพงกันเนาะจ้ะเนาะก็ขายกินกัน คือพี่คือน้องคือ หมู่คนไทยนำกันนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ากะ นี่เนาะน้ำใจคนไทยเรานะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งกันเนาะ นี่จ้ามีหยังก็สู้กันกินจ้า